นกสินจัยโพสต์ข้อความถึงลูกหนี้แอมพลโผล่คอมเมนต์โดนเบี้ยวหนี้เหมือนกัน ถึงขั้นออกมาโพสต์ระบายผ่านโซเชียลสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ นกสินจัยเปล่งพานิชที่โพสต์ลอยๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของตนเองถึงลูกหนี้ ที่ไม่ยอมคืนเงินว่าขณะที่จดคิวใหม่ของปีหน้าอีกมือก็ต้องส่งไลน์หาลูกหนี้ว่าจะหมดปีแล้วนะ ใช้หนี้สักทีเหอะ เดี๋ยวบาปติดตัวไปปีหน้านะจะบอกให้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงอย่างพลตันทเสถียรก็ได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ในฐานะเจ้าหนี้ว่าเข้าใจเลยครับ พลทวงจนเลิกทวงแล้วครับ ดอกจันไม่มีค่าเล่าเรียนลูกจะสิบปีแล้วมั้งดอกจันช่วยให้หลุดจากหนี้นอกระบบดอกจันร้านกาแฟที่เคยดังซื้อรถปอร์เช่ได้แต่คืนเงินไม่ได้ทุกวันนี้ทำใจครับแล้วทำเอาเจ้าของโพสต์ต้องเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าโหหนักกว่านกเยอะเลยค่ะ นอกจากนี้แอมเสาวลักษณ์เข้ามาคอมเมนต์ว่าเราแทบไม่เคยได้เงินคืนจากลูกหนี้เลย ขนาดจะทวงเจ้าหนี้ยังอายแทน ไม่กล้าทวงเจอกันเราเป็นฝ่ายเดินหลบบ้าไหม ซึ่งนกสินจัยก็ได้ตอบคอมเมนต์กลับไปว่านั่นแหละ เป็นอย่างนั้นเลยจ้า สินจัยเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยแปด เกิดและโตที่กรุงเทพมหานคร บิดาชื่อนายสวัสดิ์มารดาชื่อนางสุจินต์ มีพี่น้องสี่คนเป็นคนที่สองพี่สาวต่างมารดาหนึ่งคนและน้องชายสองคนการศึกษาจบระดับประถมต้นจากโรงเรียนศรีอยุธยา เริ่มเข้าวงการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้ตำแหน่งนางสงกรานต์ของช่อง ห้า และไปประกวดมิสยังอินเตอร์เนชั่นแนลที่ฟิลิปปินส์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เข้ารอบ สิบห้า คนและเป็นนางแบบให้กับห้างไทยไดมารูด้วยรูปร่างที่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากนั้นจึงเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ด้วยการถ่ายแบบให้กับนิตยสารหลายฉบับ จากนั้นก็ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการภาพยนตร์ไทย แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกเมื่ออายุ สิบหก ปีจากเรื่อง สายสวาทยังไม่สิ้น สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กำกับโดยคุณแจ๊สสยามแสดงนำเป็นเรื่องแรกคู่กับคุณฉัตรชัยและคุณพิสาร เป็นภาพยนตร์ของไฟสตาร์ ต่อจากนั้นได้แสดงเรื่องกตัญญูประกาศ แสดงร่วมกับโจหยุนฟ้าแล้วเริ่มมีชื่อเสียงเมื่อแสดงเรื่องเพลิงพิศวาส กำกับโดยหม่อมน้อยและได้รางวัลพระสุรสวดีนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมและนักแสดง นำหญิงยอดเยี่ยมจากนวลชวีและเพลิงพิศวาส กำกับโดยอาจารย์บรรจงในปีเดียวกันนวลชวีได้รับการตอบรับที่ดีมาก เรื่องนี้แสดงคู่กับคุณอภิชาติ หาลำเจียปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เล่นละครเรื่องแรกระนาดเอกทางช่องเจ็ด และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีผลงานการเขียนหนังสือรวมเล่มกลอนเปล่า ความงามแสนเหงาโดยใช้นามปากกาว่าปรางทรายจนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้มีผลงานออกอัลบั้มเพลงชุดทอฝันกับค่ายแกรมมี่ ปี สองพั ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เธอได้รับบทบาทการแสดงละครที่ท้าทายความสามารถทางการแสดงของเธอมาก กับการรับบทมธุสรจากละครเรื่อง ล่า ออกอากาศทางช่องททบห้าเป็นแม่กับลูกสาวที่ถูกทารุณกรรมทางกายและจิตใจ โดยสามีของเธอและโจรผู้ร้ายโดยมธุสร กับพึ่ง ลูกสาว รับบทโดยทรายเจริญปุระ โดนโจรเจ็ดคนข่มขืนและพึ่งก็เกิดอาการทางจิตกฎหมายและสังคมทำอะไรไม่ได้ มธุสรเลยใช้สารเตี้ยของตัวเองลงมือฆาตกรรมโจรเจ็ดศพ ในยุคสมัยนั้นสมัยนั้นถือเป็นละครที่เนื้อเรื่องที่รุนแรงมาก เพราะเนื้อหามีความเครียดหดหู่ถึงขนาดที่เธอเองอยากเข้าถึงตัวละคร มธุสรจนสลัดคาแรคเตอร์นี้ไม่ออกจนต้องให้แม่ชีเทศเพื่อให้หลุดจากตัวละครนี้ จนปลายปีในงานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำเธอเลยได้รับรางวัลนักแสดงหญิงดีเด่นไปครองได้สำเร็จ จนเป็นประการที่คนในฮอลล์รวมถึงนักแสดงที่ได้รับรางวัลและเข้าชิงในปีนั้น ยืนปรบมือให้เธอแทบทุกคน